Nine of Water ตอนนี้คุณมี ความสุข มากขึ้นนะคะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครร่วมเดินทางกับคุณก็ตามนะคะ คุณจะมีความสุขอยู่ในทุกๆขณะ อยู่ในทุกๆเวลานะคะ มีความสุขอยู่กับทุกๆสิ่งรอบข้างของคุณได้เสมอๆนะคะ เอาจริงๆความฝันความหวังนะคะที่คุณมี จริงๆมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้ ชีวิตของคุณได้ก้าวเดินไปอย่าง เขาเรียกอะไรอะคุณใช้ความ รู้สึกจากภายในอะค่ะใช้ความ หวังความฝันอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณได้ดำเนินไปอย่างมีความสุขราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แบบนี้ค่ะแม่หมอมองเห็นลักษณะแบบนั้นเนาะ